กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะอุ๊ย
สบายดีพี่น้อง ไม่ใช่แล้ว
ช่องจั่วเจี๊ยบนะคะ ตอนนี้มันกำลังสิไป
บวช
บวชค่ะห่มผ้าเหลืองนะคะ
ห่มผ้าเหลืองก็
เดี๋ยวจะไปเบิ่งนะคะแต่ว่าสิเบาเอื้อไปเบิ่งก่อนกำลังสิเริ่มคลิปก่อน
ไปเบิ่ง สิเป็นตากล้อง สิเป็นตากล้องให้เพิ่น
ให้เบาเอื้อเป็นตากล้องให้ก่อนนะคะค่ะ อยู่ในศาลานี่แหละพี่น้องเอ้ย
<coughs> สิพาไปเบิ่งหลวงเจ้
ศาลาข้างเฮือนนั่งนี่แหละ
เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นอยากถือกระเป๋าไปนำเมื่อกี้นี้
กระเป๋าหลวงเจ
<laughs> ไปเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง
โอเค
มาพี่น้อง บวชอยู่ในอันศาลา ในบ้านนี่แหละพี่น้อง ไม่ใช่แล้วหลวงเจ้ หลวงเจ้เขาอยู่ไสล่ะ มาหรือยัง
อุกาสามายังพันเต วิสุวิสุรัตนาทา
อ้าวเพิ่นอยู่ไสล่ะบัดทีนี้
สรณนะสห
ยังบ่ทันมาบ่
ปัญจศีลา
เพิ่นเปลี่ยนเสื้ออยู่
มา
เพิ่นมาแล้วพี่น้อง
สุรามิรยมัสสมาทฐานาเวระนิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เพิ่นมาตอนใด เฮาคือบ่เห็น
อาลุนแสงอรุณได้เฮ็ดต้นหนึ่งต้นเพื่ออุทิศถึงดวง
หาบ่เห็น หาบ่เห็น
ของ พ่อสม ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั้นขอจงมา รับเอา ท้าวเส้งแสงอรุณได้เฮ็ดต้น แสงอรุณได้เฮ็ดต้นหนึ่งต้นเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณ
อันนี้เป็นชมหน้าผู้ที่จะบวชเนาะพี่น้อง
ท้าวเซ็ง ได้เฮ็ดต้นหนึ่งต้นเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณของ แม่แยงที่ได้ล่วงลับ ไปแล้วนั้นขอจงมาหับเอา นางเพชรสมร
ให้เขาหาพัดลมใหม่เด้อ
พรหมเทพได้เฮ็ดต้น
เมื่อกี้ไปเอาพัดลมมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องนะ
อัมมากัง อิคารตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
นี่ถือว่าเป็นถวายเพลเนาะพี่น้องเนาะ
ภัตตาหาร กับบริวาร เมืองสระบุรี
ผู้เฮ็ดต้นไปเนาะพี่น้อง
เหล่านี้
อันนี้
แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร
ถวายภัตตาหารก่อนเนาะพี่น้อง
แก่บริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ของพวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย ที่กาลนานเทอญ ส่วนบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ ที่พวกหมู่ข้าน้อย ได้กระทำลงแล้ว ด้วยกายวาจาใจ เป็นต้น ในแห่งทาน รักษาศีล ภาวนามาแล้วนั้น ทำวัตรประจำ มาแล้วนั้น พวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย จะขออุทิศ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีบิดามารดา สามีภรรยา บุตราบุตรี เจ้ากรรมนายเวร ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นต้น แม่ใหญ่โอก ให้มาหับเอา ของทานที่ลูกหลาน ได้กระทำทานให้ ในวันนี้ ให้เหมือนตนกระทำเองด้วยเถิด ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ถวายเพลก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะพี่น้องเพิ่นกำลังจะหยาดน้ำให้แม่ อก
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจานิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พา ลัง กาลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติ ภวันตุเต กติเมยติเมตาสกาจะเมเปตานังทักขินังทัสสะภุเพกัสสะมนุสสารังนาหิตุนังวาสุโกวายาวายังปฏิเสวานานาตังเปตานามัตตายาเอวังปิสันติยาตโยอายันตะโคทักขินาทินาสังฆมิสุปฏินิกาติตารัตังอิตายังกาตานาโสอุปาทัปปติโสยาติกัมโมจาอายังนิทัสสิโตเปตานาปุราจักกตาอุลาลาปารัญจติคุณามานุปตินังสุ
ถวายเพลก่อน ถวายเพลก่อน จังบวช อะไร ทารกเจ หลง
แนมหาบ่เห็น
เดี๋ยวหาบ่เห็นยังเอาไปนำหาอยู่นะ นั่นแบบว่ามาแล้วมาแล้วอยู่พี่บ่จื่อนำหาบ่เห็น
ฉันเห็นแล้วกันนะ
เพิ่นแล้วก่อนเพลแล้วก่อนเพิ่นฉันเพลแล้วก่อน ไอ้สอน ข่อยละนำหาเจ้าก็หาเจ้าบ่เห็น
เดี๋ยวไปอัน
หยาดน้ำก่อน
กราบสวัสดีเด้อพี่น้องจ้า เป็นมือกลองให้เจเจี๊ยบเด้อค่ะ ตอนนี้สิมาบวช เริ่มสิบวชแล้วค่ะ บวชแม่ชีก่อน เพราะว่าไอ้จั่วยังบ่พร้อม ยังตามหากันอยู่ เจเจี๊ยบก็ยังกันไปโกนหัวให้หลาน
เฮ้ยลิงให้ไปบอกแม่มึงดู
มาแต่กรุงเทพบ่
วันเราบ่ฮู้แบบบวชนะ
บอกลิง แม่มึงยังเห็นหยัง เอา
นั่น
ไปบอกอีกว่าแม่ เพิ่นถ่าอยู่
มาเร็วๆ ท้าวสอนวิไส
ชุดขาวน่ะอยู่ในอันเฮือนอัน นบัวนั่น
เพิ่นมากับเพิ่นเรียกเลยเนาะ คันสิไปหายาทานกับผู้ใดลงวัดผู้ใดโอ้
ย่างไปนำเนี่ยนะ
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วบ่
มาแล้ว มาแล้ว
เฮียกวดด้วย มาไปมาจับขันไม่เอานั่งเลย
สิพี่ใหญ่น่ะผู้ใดเป็นหัวหน้าไปจับขัน
ยับมาพี่ก็ได้ ไม่ออกนอก ยับมาพี่ก็ได้ ใกล้กันเถอะ ใกล้มันจะยินเพิ่นเว้า มันสิใกล้จั่วโพด
ความดังเพิ่นมาเว้า
1 2 4 6 8 4
ถ้าบ่รัตนาบ่ได้บ่
จั่ว
รัตนาศีลแปดได้บ่ ได้เฮ็ดกันมา เออ เพื่อนได้ ออกก็จะ มาลำลังไปเด้อ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณังคัจฉามิ สังฆัง
สังฆัง
สรณังคัจฉามิ
อุ้ย อุ้ย ไปหัวบาป ไปหัวบาป
บ่ได้หัว หัวบ่ได้อ้าปาก
รับศีลอะไรยังไม่พอ ยังว่าจั่ว โอ้ย รับอะไรเนี่ย บอกจั่วเดี๋ยวนี้ ไปก่อน
ไป จั่วสอง
ดีใจก็ดีใจ เข้ามาโลด เจ๊จุ๋ย ไปหัวบาปเด้อ ไปหัวบาปเด้อ
จะไปทางนั้นเหรอ
ซูม ซูม ซูมให้นาง
ใส่ผ้าลาย จั่วบ่คือทางแก่ใส่ผ้าลาย
เต็มโต๊ะ
ได้ไล่
อะไร
เป็นอะไร พ่อ ไป
เรือสบายเลย
เห็น
เออจะพูดแล้วจะเอาจะพูดมันจะไปอยู่ตรงเด้อ ว่าจะเป็นเอฟซีให้แล้วอ่ะ
ฮะ 46
ว่าเป็นยังไง
ใช่เชื้อสิน
ใช่
ไอ้ลุง ไปคนละอันละอัน นี่ ไป
กำลังสิห่มผ้าเหลือง
ผมจะไปอยู่แล้วนะแม่ ผมจะไปอยู่แล้วนะ
จิตุยแม่ไปห่มศีลให้เพิ่นนะผ้าสลงนะ
แม่แล้ว
เป็นติ ที่ทูที่ไทย
จะไปห่มหายไหม
คืออยู่หักยามันบ่อยู่ จึงนำไปกลางทางผัดว่าหลุดปวดลงบัดสิได้ใด
เป็นอยู่บ้าง
เอาสบงนะใช่เลย เอ้าอุ้ยผ่านผมไม่ได้
มานี่สิลองจับให้เพิ่นเบิ่ง สิลองนุ่งสิ้นให้เพิ่น
ไป
ดีเลย เออ
ดึงจนมันนั่นหัวสูงๆก็ได้ หัวสูงๆก็ได้
จักผู้บ่ซั่นนะ
มันบ่สั้นดอก มันอัตโนมัติ
นี่
นะ
บ่แม่นเอื้อบ่แม่นยาทานบ่ ข้อยว่าอยากคืองาน
นี่งามมาเด้ลูกจะบอยเลย
อีหยังเออมันไปแล้ว มันไปแล้ว ไปเริ่มจากอีหยังมันแวบมา
มามามากูแดงพี่
คือ TikTok เท่านั้นแหล้วสนใจบ่สนใจมัน
โอ้ยเบิ่งแล้วได้ก็คือแม่ชีห่มเหลืองแท้บ่
เอาไปมามันตึกให้เพิ่นเพื่อมันตึกเปียกมันตึกเปียก
ไปนั่งแล้วเลย
มันจะงามเลย มักงามบ่ เออ มักงามแล้วพี่เถอะ มาจะคู่คุ้มพี่ เพิ่นมักงาม
อยากได้งามๆ
ยังอยากได้งามอีกอยู่ คันอยากได้งามคือบ่แต่งหน้ามาซะให้มันแล้ว
เป็นเส้นทางรถไฟ
ถือค้อนเขาแล้วนะ
ก็คือเป็นเส้นทางรถไฟแต่ค่ะ
มันจะเข้ากล้อง
จับดีๆ บาดนี้มา
ครั้งหนึ่งได้เนาะ
บ่ได้แล้ว
พับก่อน เอาไม้มัดพับก่อน พับไม้ คันจะงามนั่น เอาที่ซบไม้เพื่อ
บ่ใช่ปัญหานี่
ให้คิวลูกให้เฮ็ดได้ไหน เฮ็ดได้ไหน เฮ็ดได้ไหนยิง เฮ็ดได้ไหนเกาะ ยิงเบิ่งให้แน่ เฮ็ดได้ไหน สิเฮ็ดหยัง
กดในกลางนั่นเออ
กดในนี่ โอ้ย ก็คือสั่นแท้ ได้แล้ว เบิ่งดู ข่อยคือสั่นแท้ สั่นก็ได้อยู่
คือรับตา
คิงสมัยยังกก
อันนี้ก็ถ่ายเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งอะบ่ แล้วจังไปถ่ายในคลิปหนึ่งนะ โอเคแล้วพี่น้อง เอาเป็นว่าจั่วสอนเรียบร้อยแล้ว ยืนตรงๆ
สำรวมเซ่
เออ แคปไหม แคป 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 มันมืดน่ะ เอาทางใดวะ นี่มาทาง
เจ้าเราบอกมาพี่ นั่งลงเจ้า
เออ หนึ่ง สอง สาม บัดนี้จังแคปหมู่ เอาเป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้าพี่น้อง แล้วติดตามตอนเอาลง สบายดี เจริญพร
เจริญพรนะญาติโยม